ดาวอังคารย้ายวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลาเที่ยงคืน เก้า นาทีส่งผลอย่างไรกับคนที่เปิดคลิปมาเจอคลิปนี้หรือเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโร่ด้วยนะคะนี่เป็นการแรนดอมนะใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดว่าใช่เลื่อนผ่านได้เลยสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะขอดูพลังงานหน่อยค่ะคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบห้าเป็นต้นไปนะดาวอังคารย้ายแล้วส่งผลอย่างไรกับคุณขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ว้าว ต้องบอกเลยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะหลังจากที่ดาวอังคารย้ายนะวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเวลาเที่ยงคืนเก้านาทีจะส่งผลให้คุณมีชื่อเสียงนะมีตำแหน่งหน้าที่ที่ดีมากๆใครที่ทำงานข้าราชการต้องบอกเลยมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศนะหรือแม้กระทั่งงานทั่วๆไปก็แล้วแต่นะมีโอกาสที่คุณจะได้โปรโมทนะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะได้เงิน เงินพิเศษนะได้เลื่อนระดับนะคะเอ่อได้ได้โอกาสใหม่ๆทางการงานนะอาจจะได้เลื่อนเลื่อนเป็นเอ่อตำแหน่งสูงขึ้นได้เป็นหัวหน้างานได้เป็นผู้จัดการได้เป็นผู้บริหารนะได้เป็นหัวหน้างานอะไรต่างๆนะมีโอกาสมากๆเลยใครที่อยากจะสอบนะข้าราชการสอบเข้าทำงานมีโอกาสสอบติดสอบผ่านสอบได้นะใครที่สอบผ่านแล้วรอเรียกชื่อมีโอกาสว่าจะเรียกชื่อถึงคุณด้วยนะส่วนใครที่กำลังรองานใหม่ๆกำลังจะไปสอบต้องบอกเลยโอกาสมาแล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่โอกาสที่จะสอบผ่านสอบได้มีสูงมากๆใครที่ทำใครเรียนอยู่นะหวังที่จะเอ่อเรียนจบนะได้เกียรตินิยมต้องบอกเลยมีโอกาสมากๆเพราะว่าเขาเรียกว่าออร่าราศีคุณเกิดแล้วนะคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ต้องบอกว่าโอ้โห ราศีมาออร่าเกิดนะคะจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆนะโดดเด่นมากๆในเรื่องของความสำเร็จนะคะเรื่องของ หน้าที่การงานโดดเด่นจริงๆนะคะซึ่งจะส่งผลในเรื่องของการเงินเช่นเดียวกันเมื่อการงานมั่นคงการเงินก็มั่นคงนะการเงินจะคล่องตัวนะมั่นคงมากๆนะในเรื่องของความรักไม่ต้องพูดถึงนะชีวิตคุณดีขนาดนี้การงานดีการเงินเด่นต้องบอกเลยเสน่ห์ก็มาแบบเด่นๆเช่นเดียวกันนะเออจะมีคนรักใคร่ชื่นชอบชื่นชมหลงรักหลงไหลในตัวคุณค่อนข้างมากนะคะจะฮอตสุดๆในช่วงเวลาตับนับตั้งแต่นี้ไปนะคะเพราะว่าชีวิตดีชีวิตปังชีวิตเลิศนะคนก็เลยให้ความสนใจนะเห็นความโดดเด่นของคุณเห็นเสน่ห์ในตัวคุณเห็นออร่าเห็นคุณค่าในตัวคุณค่อนข้างมากนะต้องบอกเลยมาให้เลือกเยอะแน่นอนนะอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกใครแค่นั้นเองนะใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์รับคำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณด้วยนะคะ